สวัสดีครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวงนะครับ ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงที่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการชวนคุยกันแบบสนุกๆ ขอให้ฟังแต่เป็นเพียงแนวทาง แล้วก็อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนักนะครับ แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับคุณอย่างแน่นอน เพื่อหวังว่าจะช่วยให้คุณได้พบกับคำตอบที่คุณต้องการนั่นเอง สนใจดูรายละเอียดดูดวงส่วนตัวนะครับ ดูในลิงก์ description ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็สำหรับคำถามโบนัสที่จะมีให้นะครับ ในทุกๆคลิปที่เป็นการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนอย่างนี้นะครับ ก็สามารถอ่านกติกานะครับที่ช่อง description ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าคำถามไหนที่มาแล้วไม่ได้อยู่ในกติกา ผมจะขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วย การดูดวงแบบนี้นะครับ แล้วก็การถามคำถามโบนัสเนี่ยผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วก็อย่าลืม มาร่วมอนุโมทนาบุญกับผมด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ การร่วมอนุโมทนาก็คือการร่วมยินดีในบุญ ถ้าเกิดว่า คุณมาร่วมยินดีกับบุญที่ผมทำมันก็เหมือนกับคุณก็ได้บุญนั้นไปเท่าๆกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ ก็ไพ่เซตแรกนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมโดยทั่วๆไปเรามาดูกัน สำหรับภาพรวมของราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่มีแผนมีแผนในการดำเนินชีวิตอะไรบางอย่างมาที่ผ่านมานะครับ และตอนนี้ยังทำอยู่ คุณก็ยังต้องทำต่อไปนะครับ ยังต้องเดินตามแผนอยู่ พยายามที่จะ อย่าเดินออกนอกแผนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาได้ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับสำหรับราศีเมษหลาย ๆ ท่าน ก็อาจจะมีเรียกว่า คนที่สนิทกับคุณนะครับ หรือญาตินะครับเครือญาติหรือพ่อแม่หรือพี่หรือน้องอะไรเงี้ยเขาอาจจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณสักหน่อยหนึ่งนะอาจจะเป็นลักษณะที่เข้ามาเพื่อขอคำปรึกษานะครับ เพราะว่าตัวคุณเองนะอาจจะช่วงที่ผ่านมาคุณมีเรียกว่ามีการดำเนินชีวิตในเรื่องของการทำงานหรือว่าอะไรเนี่ยออกมามีผลลัพธ์ออกมาดี มีผลงานดีมีอะไรแบบนี้ออกมานะครับมันเลยทำให้ตัวคุณดูมีความน่าเชื่อถือ ก็เลยทำให้เขาอะอยากที่จะเข้ามาปรึกษากับคุณนะครับ อาจจะดูเหมือนกับเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของคุณซะหน่อย แต่ว่าภาพรวมไพ่มันออกมาดีนะ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าหนักใจอะไรนะครับ ก็แค่อาจจะเป็นเหมือนแบบยุ่งวุ่นวายใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่ช่วงเวลานี้นะครับ เรียกว่าอยากจะ ลงทุนนะหรือว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมหรือว่าหารายได้พิเศษหรืออะไรแบบนี้สำหรับบางท่านที่ทำงานประจำและอยากทำรายได้พิเศษอะไรแบบนี้นะครับในช่วงนี้อาจ จะมีลักษณะที่ว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ลักษณะที่คุณจะต้องทำสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ไปก่อนนะครับ บางคนอาจจะได้มีเหมือนแบบมีไอเดียอะไรบางอย่างเข้ามาแต่ยังไม่ถึงโอกาสที่จะทำได้นะครับแต่ว่า ในธุรกิจการการงานของคุณที่คุณทำอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นรายได้เสริมหรือเป็นกิจการเสริมอะไรแบบนี้นะมันยังทำไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไปได้ดีด้วยนะครับ หรือสำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะต้องมีการขยายตลาดเพิ่มเติมหรือว่ามองช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมนะครับถ้าใครที่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงธุรกิจออนไลน์นะครับทำแบบออฟไลน์อยู่นะถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองผันตัวเองเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ได้แล้วนะครับเพื่อให้มันทันกระแสแล้วก็ไม่หลุดออกจากวงโคจรของการทำธุรกิจไปนะครับ ในเดือนนี้นะก็จะมีสำหรับชาวราศีเมษก็จะมีเหมือนกับมีโชคลาภบางอย่างเข้ามาหาคุณนะครับแต่โชคลาภเนี้ยอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงหวยนะต้องบอกก่อนนะครับการดูในดวงในchannel ของผมผมจะไม่พูดถึงเรื่องของลาภลอยแบบหวยอะไรแบบนั้นนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ลาภลอยลาภโชคลาภที่ผมพูดถึงเนี่ยผมจะพูดถึงในแง่ที่ว่าคุณน่ะทำงานมานะครับแล้วคุณได้รับผลสิ่งตอบแทน ตรงนั้นน่ะเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งในเดือนนี้สิ่งที่คุณทำมานะครับอาจจะมีการตอบแทนผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆเข้ามาทำให้คุณพอชุ่มชื่นหัวใจนะครับทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจที่จะก้าวต่อนะหรือว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคุณยอดขายยังไม่ค่อยดีเดือนนี้ก็จะมียอดเข้ามาบางอย่างนะครับที่มันทำเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ดีนะครับรู้สึกดีมากๆที่มันมีสิ่งนี้เข้ามานั่นเองนะครับ ประกอบกับว่าช่วงนี้คุณดูเรียกว่าทั้งเรื่องของการงานการเงินก็ไปได้สวยนะครับก็จะมีคนเข้ามาขอยืมเงินด้วยนะต้องระวังข้อนี้นะครับอย่าให้เขายืมนะคือไม่ได้บอกให้งกนะครับแต่บอกว่าถ้าคุณให้เขายืมช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณจะไม่ได้คืนต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับ จะมีเรื่องราวบางอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องของกิจการงานที่ทำหรือว่า เรื่องของคนนะฮะเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการเงินนะครับมันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาหาคุณให้คุณตัดสินใจที่จะคว้ามันเอาไว้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ลองพิจารณาดูให้ดีถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นโอกาสเห็นว่ามันเป็นโอกาสนะครับโทษทีเห็นว่าเป็นโอกาสก็คว้าได้เลยนะครับให้ลองกล้าที่จะเสี่ยงออกไปรับแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทน อย่างที่คุณต้องการนั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกันนะครับ สำหรับไพ่เซตที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีเมษนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับเป็นเดือนที่สำหรับชาวราศีเมษหลายๆท่านนะก็จะมีลักษณะของเรื่องที่จะต้องทำเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างเข้ามาในเดือนนี้นะครับแล้วก็การจะทำเอกสารสัญญานี้ก็จะมีผลหรือว่ามีเรียกว่าผลลัพธ์ดีๆที่น่าพอใจ ตามมาจากการทำสัญญานี้ให้คุณนะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องดูนิดหนึ่งนะว่าในเรื่องของการทำสัญญาเนี่ยต้องระวังนะครับว่าสัญญานั้นน่ะมันแฟร์แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอย่าไปใช้วิธีถ้าเกิดว่ามีคนเอาเอกสารเรื่องสัญญานี้มาให้คุณเนี่ยคุณต้องอ่านให้ละเอียดนะอย่าไปเซ็นสัญญาโดยที่คุณไม่รู้รายละเอียดข้างในนะครับอันนี้อันตรายมากนะก็ ตัวสิ่งที่เขาจะเข้ามาให้คุณเซ็นสัญญาเนี่ยนะครับถ้าสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะอาจจะได้ sign contract เป็นพนักงานประจำนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณได้เริ่มต้นงานใหม่กับที่ที่คุณพอใจมากๆนะครับ หรือสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะฮะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเซ็นสัญญาเช่าพื้นที่หรือว่าเป็นการเซ็นสัญญาหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเหมือนเป็นโอกาสที่คุณเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับน่าลงมือทำหรือว่าน่าคว้าเอาไว้มากๆอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ดูจากรูปการของไพ่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ เวลาที่มีโอกาสเข้ามานะครับนอกเหนือจากการที่คุณศึกษาแล้วนะว่าโอกาสที่เข้ามานะมันดีหรือเปล่านะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณลองดูนะก็คืออยากให้ลองสวดมนต์นั่งสมาธินะครับถ้าคุณเป็นชาวพุทธนะฮะลองสวดมนต์นั่งสมาธินะครับเพื่อให้จิตของคุณเนี่ยสงบนิ่งเป็นกุศลมีสมาธินะครับแล้วเซนส์ของคุณเนี่ยนะจะเป็นตัวช่วยคุณในการที่จะบอกคุณอีกแรงได้ว่าสิ่งดีๆที่เข้ามานั้นนะเป็นสิ่งที่ดีจริงหรือเปล่ามีเงื่อนไขอะไรแอบแฝงหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่านะครับ เซนส์ของคุณนะครับจะช่วยคุณนะและถ้าเกิดว่าคุณนั่งสมาธิสวดมนต์และนั่งสมาธิด้วยนะครับยิ่งจะทำให้เซนส์ของคุณเนี่ยยิ่งแม่นยำมากขึ้นนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษบางท่านนะครับคุณอาจจะเป็นเหมือนแบบเจอกับสถานการณ์ของการทำงานนะครับหรือในการทำธุรกิจที่ค่อนข้างเรียกว่าหวาดเสียวสำหรับตัวคุณเองนะครับถ้าเป็นการทำธุรกิจการค้าก็อาจจะแบบเหมือนกับหวาดเสียวว่าจะมีปัญหาหรือเปล่ากับโปรเจกต์ที่เข้ามาอะไรแบบนี้นะหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานประจำนะครับคุณก็อาจจะได้รับมอบโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะหวือหวาว่าจะทำไม่สำเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับแต่คุณทำได้นะคุณไม่ต้องกลัวนะครับ เพียงแต่ว่า ในช่วงเดือนนี้นะครับต้องระวังและรอบคอบในเรื่องของการทำงานนิดนึงอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการเซ็นสัญญาอย่างที่บอกว่าต้องรอบคอบนะครับหรือถ้าเกิดว่าในเรื่องของการทำงานทำโปรเจกต์ที่เข้ามาอยู่ในมือคุณเนี่ยต้องมีความรอบคอบพอสมควรนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณอาจจะทำพลาดนะครับหรือว่าดูพลาดไปและทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้คุณเหมือนกับว่า มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนนะครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ เขาเรียกว่าไม่ใช่ปัญหาที่หนักนะครับเป็นปัญหาที่เหมือนกับการทำงานทั่วๆไปแหละเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ของปัญหาเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับคุณอะทำผิดแล้วแบบ เหมือนเป็นเรื่องใหญ่จริงๆมันไม่ใหญ่เลยนะครับเขาอาจจะว่าคุณไปตามเรื่องหรือว่าแค่บ่นให้คุณรอบคอบมากขึ้นนะแต่คุณจะรู้สึกเฟลเหมือนกับแบบว่าอุ๊ย มันเป็นสิ่งที่คุณพลาดอย่างแรงเลยอะไรประมาณนั้นนะครับจริงๆก็ ถ้ามันพลาดขึ้นมาเนี่ยอย่าไปคิดมากนะครับคนเรานะถ้ามัวแต่จมอยู่กับความรู้สึกผิดนะครับมันจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาถ้าคุณเจอปัญหาหรือว่า ทำตัดสินใจพลาดอะไรไปแล้วนะครับเก็บสิ่งนั้นเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วอย่าทำอีกนะ แล้วก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้นะครับ ตอนนี้นะฮะ สำหรับในเดือนนี้นะครับก็อยากจะให้ชาวราศีเมษนะครับมีความ ขยันนะครับมีความตั้งใจในการประกอบกิจการงานที่คุณทำอยู่เนี่ยนะฮะ ที่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่านะครับถ้าดูจากหน้าไพ่นะ ถ้าคุณเดือนนี้คุณขยันคุณมีความตั้งใจนะครับแล้วก็ศึกษาค้นคว้าพยายามที่จะพัฒนาในงานที่คุณทำนะครับมันจะมีความสำเร็จมาหาคุณนะอาจจะไม่ได้เข้ามาในทันทีนะครับแต่ยิ่งคุณมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำหรือว่า มีการศึกษาค้นคว้าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมากขึ้นนะครับความเชี่ยวชาญความรู้อะไรต่างๆที่คุณมีมันจะยิ่งนำโชคลาภมาให้คุณนะครับรวมถึงอาจจะนำทั้งโอกาสดีๆมาให้นะครับแล้วก็ตัวคุณเองก็จะรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะมันมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นมีความก้าวหน้าขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลยอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ขอให้มีความตั้งใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าฝึกสวดมนต์นั่งสมาธินะครับจะช่วยให้เซนส์ของคุณเนี่ย เรียกว่าเข้ามาเสริมแล้วกันนะครับเป็นแรงเสริมอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยให้คุณนะสามารถไปข้างหน้าได้หรือว่ามีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ไม่พลาดนั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกัน ในเซตที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของความรักนะแล้วก็ในไพ่ชุดแรกนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับคนโสดนะครับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดและยังไม่มีใครนะครับในเดือนมีนานี้จะเป็นยังไงนะ ต้องบอกว่าถ้าดูจากหน้าไพ่นะครับ ก็ สำหรับชาวราศีเมษที่คุณ โสดมานานแล้วก็ยังไม่มีใครเนี่ย อาจจะได้เจอกับเพื่อนนะครับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักเก่าๆในแวดวงกลุ่ม คนเก่าๆที่คุณเคยคุยหรือว่าเคยปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับเขาวนกลับเข้ามาแล้วก็คนนี้ก็อาจจะเหมือนกับ คือเข้ามาปิ๊งกันนะครับเป็นลักษณะที่ว่า มันจะเกิดจากการที่คุณน่ะ อาจจะมีการไปติดต่อสื่อสารหรือเจรจาจากเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือบางทีอาจจะเป็นการไปเจอกับกลุ่มเพื่อน ที่คุยอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วได้เจอคนนี้นะครับคนนี้อย่างที่บอกว่าเป็นคนจากแวดวงสังคมเก่าๆเข้ามาซึ่งในตอนแรกคุณอาจจะเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ว่าไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักใคร่กันอะไรแบบนั้นนะครับแต่เขาเข้ามารอบนี้ต้องบอกเลยว่าคือเหมือนกับเข้ามาแล้วเป็นจังหวะที่เหมาะกับคุณแล้วมีโอกาสที่เหมือนจะคุยกันในเรื่องของความรักด้วยกันได้นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ต้องบอกว่าการที่เขาเข้ามาเนี่ยคือในจังหวะเนี่ยคือเขาเข้ามาเฉยๆนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มี action อะไรนะครับแต่เขาสนใจคุณนะ แต่ปัญหาก็คือว่าตัวคุณเองนะครับตัวคุณเองจะต้องมีความกล้าที่จะพูดคุยกล้าที่จะสานสัมพันธ์นะครับเพราะว่าสำหรับเท่าที่ผมดูมันดูเหมือนว่าชาวราศีเมษนะครับบางท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับเจอประสบการณ์เรื่องของความรักที่ไม่ดีมาร้อนๆสดๆร้อนๆหรือว่าไม่นานมานี้นะครับมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะสานสัมพันธ์กับใครนะครับและบังเอิญคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาก็เหมือนกับแสดงความสนใจให้เห็นนะครับว่าเขาสนใจคุณแต่เขาอะไม่ได้กล้า action อะไรมากนักเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขานะ แต่ตรงนี้คือต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณนิ่งถ้าคุณไม่ทำอะไรนะครับมันก็จะเป็นโอกาสที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณ มีการพูดคุยนะครับมีการเปิดทางมีการเจรจาอันนี้พูดตรงๆนะก็คือทอดสะพานนั่นแหละนะครับหรือว่ามีการที่แบบพยายามที่จะชวนเขาคุยนะครับพยายามจะจีบอะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะมีโอกาสที่คุณจะสมหวังนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะที่ยังไม่ได้ตอบตกลงเป็นแฟนอะไรกันแบบนั้นนะครับแต่มันจะเป็นการเริ่มต้นการสานความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเรียกว่า มีโอกาสที่จะ พูดคุยแล้วก็นำไปสู่การเป็นแฟนกันในอนาคตได้นั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกว่าย้ำนะครับว่า เขาเข้ามาเนี่ยถ้าคุณปล่อยผ่านหรือคุณไม่ทำอะไรมันก็จะคือการเป็นการที่ผ่านมาและผ่านไปคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ เจรจาพูดคุยนะครับหรือสื่อความหมายที่คุณต้องการจะสื่อออกไปว่าคุณสนใจเขาเนี่ยคุณต้องแสดงสิ่งนี้ออกไปนะครับไม่อย่างนั้นนะมันก็จะไม่เขาเรียกว่า เหมือนกับอย่างที่บอกคือผ่านมาแล้วผ่านไปไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีมาบ่อยนะเพราะว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่เคยอยู่ในแวดวงสังคมเก่าๆของคุณมานะครับแล้วก็เรียกว่าดวงชะตาของเขาอ่ะมันมีความ มันมีความเหมือนแบบ ถูกตาต้องใจหรือมีความสมพงษ์กับคุณในระดับหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะกลายพัฒนาไปเป็นคู่รักที่ดีในอนาคตได้นั่นเอง นะครับและด้วยใบสุดท้ายเนี่ยคุณสรุปได้เป็น10เหรียญนั่นหมายความว่าถ้าคุณได้คุยกับเขานะครับอย่างที่บอกว่านอกจากมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนกันได้สูงแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่ที่เหมือนเป็นคู่สมพงษ์คู่เฮงนะครับก็คือเหมือนกับพอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยทำอะไรก็ดีทำอะไรก็รวยอะไรแบบนั้นเลยนะ ตรงนี้ก็อย่าพลาดนะครับโอกาสเข้ามาแล้วนะแต่ก็อย่างที่บอกว่า ในการที่เวลามีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับดูด้วยนะอย่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีนะก็อย่าไปคว้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะครับกล้าที่จะคว้าและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ในไพ่เซตที่2นะเรามาดูกันนะครับว่า สำหรับชาวราศีเมษที่โสดนะครับแต่มีคนคุยและสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้ ไพ่ออกมาดีนะครับเนี่ย โอเค สำหรับคนที่โสดและสถานะไม่ชัดเจนนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ มีโอกาสที่สถานะของคุณจะชัดเจนนะไพ่คุณออกมาดีมากนะคุณได้ราชินีเหรียญนะครับได้ The Sun Judgment นะครับแล้วก็8เหรียญนะครับแล้วต่อด้วย Devil นะ มันมีโอกาสที่คุณจะทำแต้มจนถึงจุดที่เขา อยากที่จะเริ่มประกาศสถานะกับคุณแล้วนะครับจากที่เขาอาจจะ ไม่ขึ้นสถานะให้คุณนะครับหรือว่าไม่บอกใครไม่บอกกล่าวว่าเขากำลังคุยกับคุณอยู่อะไรแบบนี้คุณจะได้ทำคะแนนในเดือนนี้มาจนถึงจุดที่เขาอยากจะเริ่มเป่าประกาศแล้วว่าคุณน่ะ โอเคอยากกำลังคบหาดูใจกับคุณอยู่อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็อันเนี้ยนะมีโอกาสที่จะทำให้เรียกว่ามันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบถึงขั้นหลงไหลกันและกันเลยนะก็เรียกว่าง่ายว่าคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันคลิกกับนิสัยเขานะครับทำอะไรที่แบบว่า ไปโดนใจเขาอย่างแรงเข้านะครับเขาเลยตัดสินใจที่จะประกาศเลยเราเป็นแฟนกันเถอะหรือว่าเธอเป็นแฟนฉันอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ยินดีด้วยนะ ต่อมานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีคู่นะครับราศีเมษที่มีคู่เป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่มีคู่นะครับต้องบอกว่า ช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่มันอึนๆสำหรับคุณกับแฟนคุณหรือเปล่านะครับคือเหมือนแบบเป็นช่วงที่ เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวดีกันนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ยังดีอยู่นะ คือมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเหมือนกับเล็กๆน้อยๆเข้ามาหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบมีการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คืออยากให้คุณทั้งคู่จับมือกันให้มั่นนะครับดูแลกันและกันแล้วก็พยายามมองข้ามสิ่งที่ไม่ดีออกไปบ้างนะครับความรักของคุณก็จะออกมา เรียกว่า เหมือนกับเป็นการที่ฟันฝ่าอุปสรรคไปร่วมกันนั่นเองนะครับใบสุดท้ายนะไพ่7คทานะครับมันเป็นการบ่งบอกว่าคุณทั้งคู่ในเดือนนี้อาจจะมีมรสุมบางอย่างเข้ามาซึ่ง เรียกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับแต่อยากให้จับมือกันแน่นๆเอาไว้นะครับมันจะได้กลายเป็นการที่คุณเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันแล้วก็จะกลายเป็นความทรงจำที่ดีที่ดีๆนะครับในอนาคต นะแต่ในระหว่างนี้นะครับอย่าปล่อยมืออย่าถ้าเกิดว่าเกิดความสงสัยอะไรบางอย่างกับอีกฝ่ายให้พูดคุยเลยนะครับอย่าปล่อยให้มันเงียบหรือว่าอย่าปล่อยให้มันค้างคาอะไรแบบนั้นนะแก้ปัญหาให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะใช้ความเข้าใจนะครับมากกว่าการใช้อารมณ์ในการคุยกันนะแล้วมันทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะครับ อยากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีเมษนะครับที่คุณนับถือนะหรือจักรวาลนะครับอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างนะครับ ให้กับคุณนะได้รับรู้ว่าในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะมาดูกัน จะผมเก็บเซตนี้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้ผมสับไพ่ให้ดูตรงๆเลยนะว่าผมสับแบบเรียลไทม์จริงๆนะครับไม่ได้เซตไพ่นะ และคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยเหมือนเป็นการบอกกระซิบคุณเลยนะ คือในช่วงเดือนนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรเข้ามาอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวการงานการเงินหรือความรักนะ อยากให้ชาวราศีเมษนะครับ เรียกว่าอย่าไปโฟกัสที่พลังงานลบนะครับ ผมเชื่อในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดนะครับแล้วผมก็อยากให้คุณได้ลองทดสอบกฎนี้ดูนะ กฎของแรงดึงดูดเนี่ยคือว่าด้วยเรื่องของการที่ว่าถ้าเราอ่ะคิดถึงสิ่งไหนบ่อยๆและจิตเราจะดึงดูดสิ่งนั้นกลับมาหาเรานะดังนั้นนะครับถ้าคุณไปโฟกัสแต่เรื่องที่ไม่ดีหรือเรื่องลบๆมันก็จะยิ่งทำให้เกิดพลังงานด้านลบแล้วก็ดึงดูดสิ่งไม่ดีมาหาคุณนะครับแต่นั้นนะครับไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น อาจจะมีรู้สึกเครียดหรือว่าเบื่อหรือว่าเหนื่อยอะไรแบบนี้นะครับขอให้ตั้งสติแล้วก็โฟกัสแต่สิ่งดีๆให้มันมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับเมื่อคุณโฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆและมีพลังงานเป็นบวกสิ่งดีๆก็จะเริ่มเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ดังนั้นนะครับอย่าไปนึกถึงอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเกิดพลังงานทางลบนะครับต้องระวังข้อนี้ด้วย แล้วก็ใบที่2นะครับ Butterfly Spirit นะครับ Transformation is beautiful นะครับ ในเดือนนี้อาจจะดูเหมือนกับชีวิตคุณเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับเป็นช่วงเวลาของชีวิตที่กำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษกำลังจะเปลี่ยนผ่าน จากช่วงชีวิตหนึ่งของคุณไปสู่จังหวะชีวิตอีกช่วงหนึ่งของคุณนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับคุณจะรู้สึกว่าในเดือนนี้ มันเหมือนกับ มันเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณจะก้าวหน้าแต่ก็จะมีเรื่องที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกขุ่นหมองข้องใจหรือขุ่นเคืองหรืออารมณ์ไม่ดีบ้างเข้ามาบ้างนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเรื่องของการงานการเงินนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านดังนั้นมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาและแต่ก็ยังไม่แต่ข้อดีก็คือยังไม่มีอะไรที่น่ากลัวมากนักชีวิตมันกำลังค่อยๆไปได้เรื่อยๆนะครับ มันเป็นชีวิตที่กำลังเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดอันสุดท้ายคือ communication clearly นั่นแปลว่าการสื่อสารของคุณสำคัญมากในเดือนนี้นะครับอันนี้นะก็ โผล่มาทั้งในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เรื่องของ ภาพรวมของดวงของคุณนะครับดังนั้นนะในเดือนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชาวราศีเมษในเดือนนี้เลยนะที่เป็นคีย์ที่จะบอกได้ว่าเดือนนี้ดวงของคุณจะดีหรือไม่ดี อยู่ที่การสื่อสารของคุณนั่นเองนะครับพยายามใช้คำพูดที่เป็นบวกคำพูดที่มีพลังงานทางด้านบวกหรือว่าเป็นคำพูดที่เป็นการให้กำลังใจผู้อื่นรวมถึงให้กำลังใจตัวเราเองด้วยนะครับมันก็จะได้เป็นการดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานั่นเอง ครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับขอให้ชาวราศีเมษนะครับในเดือน มีนาคมนี้นะเป็นเดือนที่ มีความก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆนะครับมีโชคลาภเงินทองที่มาจากความพยายามของคุณเนี่ยเข้ามาก็ขอให้รับโชคนั้นให้ได้หรือว่าคว้าได้นะครับ ให้มีความสุขกับมันแล้วก็ในเรื่องของความรักนะครับก็สำหรับคนที่โสดคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักที่ดีๆหรือว่ามีสถานะที่ชัดเจนขึ้นส่วนคนที่มีคู่ก็พยายามนะครับที่จะจับมือกันให้มั่นนะแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับ โอเคครับก็ครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ